สเปซ เอ็กซ์ ประสบความสำเร็จอย่างไม่เคยมีมาก่อนด้วยการคว้าจรวดที่กำลังตกลงมาด้วยแขนกล ในเที่ยวบินอวกาศที่มีความเสี่ยงสูงอันน่าหวาดเสียวที่สุดครั้งหนึ่งจนถึงปัจจุบัน สเปซ เอ็กซ์ ได้ปล่อยจรวด Super Heavy Starship ขนาดยักษ์ในการบินทดสอบโดยไม่มีนักบินในวันอาทิตย์และจากนั้นก็ใช้แขนกลเมคาซิลล่าขนาดยักษ์บนแท่นขนส่งเพื่อดึงชั้นที่หนึ่งที่อยู่ด้านล่างที่กำลังลดระดับลงมาจากท้องฟ้าซึ่งถือเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน ขณะเดียวกันชั้นบนของ Starship ได้โคจรไปรอบดาวเคราะห์และกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเหนือมหาสมุทรอินเดียตามแผนโดยทนต่ออุณหภูมิที่เกือบ 3,000 องศาขณะลดระดับลงเพื่อลงสู่พื้นโดยควบคุมให้เป็นไปตามเป้าหมาย ยานอวกาศได้ผ่านพ้นความร้อนระอุอันเลวร้ายของการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศมาได้ในสภาพที่ค่อนข้างดี โดยได้รับการปกป้องด้วยแผ่นป้องกันความร้อนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่และครีบบังคับเลี้ยวที่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งสามารถทำงานได้ตามที่จำเป็นในขณะที่ถูกกลืนหายไปในลูกไฟที่เกิดจากแรงเสียดทานในชั้นบรรยากาศ แต่การถ่ายภาพจรวดชั้นแรกที่น่าทึ่งจากแท่นปล่อยจรวดโดยใช้แขนที่เหมือนคีมซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าตะเกียบถือเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนในการบินทดสอบครั้งที่ 5 ของจรวดขนาดยักษ์ การส่งจรวดเสริมแรงแบบ Super Heavy สูง 23 ชั้นลงมาพร้อมกับแขนกลถือเป็นก้าวสำคัญที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในความพยายามของ สเปซ เอ็กซ์ ในการพัฒนาจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้เต็มรูปแบบและปล่อยจรวดใหม่ได้อย่างรวดเร็วซึ่งถือเป็นการแสดงพลังทางเทคโนโลยีที่ไม่มีใครทัดเทียมได้ในประวัติศาสตร์ของโครงการอวกาศยุคก่อนๆที่ต้องพึ่งพาจรวดที่ใช้แล้วทิ้ง วันนี้เป็นวันก้าวสำคัญในการสร้างชีวิตแบบหลายดาวเคราะห์อีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง สเปซ เอ็กซ์ กล่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเขา จรวดสูง 397 ฟุตได้ถูกปล่อยออกจากฐานบินโบกาชิกาเท็กซัสของ สเปซ เอ็กซ์ ซึ่งตั้งอยู่บนชายฝั่งอ่าวเท็กซัสเมื่อเวลา 8:25 น.โดยแสดงพระอาทิตย์ขึ้นอันตรการตาเมื่อเครื่องยนต์แรปเตอร์ที่เผาไหม้มีเทน 33 เครื่องของจรวดเกิดการจุดระเบิดพร้อมกับเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนพื้นดินและไอเสียที่ลุกเป็นไฟ 3 นาทีและ 40 วินาทีหลังจากปล่อยตัวบูสเตอร์ Super Heavy ก็แยกตัวตกลงมาและพลิกกลับมาและสตาร์ทเครื่องแรปเตอร์จำนวน 13 เครื่องใหม่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางและมุ่งหน้ากลับไปยังชายฝั่งเท็กซัสในขณะที่ส่วนที่แยกด้านบนของ Starship ยังคงไต่ระดับขึ้นสู่อวกาศด้วยพลังของเครื่องยนต์แรปเตอร์จำนวน 6 เครื่อง คอมพิวเตอร์บินของบูสเตอร์ได้รับการตั้งโปรแกรมให้กำหนดทิศทางของขั้นตอนนี้เพื่อลงสู่พื้นน้ำในอ่าวเม็กซิโกหากเกิดปัญหาใดๆขึ้นกับจรวดหรือกลไกจับยึดแท่นปล่อยจรวด แต่ไม่พบปัญหาดังกล่าวผู้อำนวยการการบินได้ส่งคำสั่งเริ่มและยาน Super Heavy ยังคงมุ่งหน้าสู่แท่นปล่อยจรวดโดยลดระดับลงเป็นมุมแล้วยืดตัวขึ้นเมื่อเข้าใกล้ฐานปล่อยจรวดขณะที่ยานค่อยๆร่วงลงข้างหอบังคับการบินแขนกลทั้งสองข้างก็เคลื่อนตัวเข้าไปจับจรวดอย่างนุ่มนวลในขณะที่เครื่องยนต์ดับลง แขนกลทั้งสองข้างทำการจับจรวดน่าทึ่งซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนของมัสก์ในการบรรลุการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างรวดเร็วเกิดขึ้นในขณะที่ชั้นบนของ Starship ยังคงมุ่งหน้าสู่อวกาศและลงจอดในมหาสมุทรอินเดียโดยจำลองการลงจอดบนฝั่งหรือในที่สุดก็บนดวงจันทร์หรือดาวอังคาร ในระหว่างเที่ยวบินทดสอบครั้งที่ 4 ของจรวดในเดือนมิถุนายนอุณหภูมิที่สูงและต่ำเกินไปทำให้แผ่นป้องกันและครีบบังคับเลี้ยวของยานอวกาศได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเที่ยวบินในวันอาทิตย์ได้รับการอัปเกรดและปรับปรุงหลายอย่างเพื่อขจัดหรือลดความเสียหายจากการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อยานอวกาศกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศกล้องบนจรวดได้แสดงให้เห็นแสงสีแดงที่เกิดจากความร้อนที่สะสมอยู่บริเวณใต้ท้องยานและทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อยานลงจอดครีบของยานยังคงสภาพสมบูรณ์และถูกลูกไฟกลืนกินและยานก็ผ่านพ้นช่วงความร้อนสูงสุดมาได้อย่างปลอดภัย ไม่กี่วินาทีต่อมากล้องจับภาพการกระเด็นของจรวดได้ตามเป้าหมายตามด้วยสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการระเบิดเนื่องจากจรวดไม่ได้ออกแบบมาเพื่อลงจอดในน้ำเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นหลังจากกระเด็นของจรวดจึงเป็นเพียงเหตุการณ์บังเอิญเท่านั้นซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเที่ยวบินทดสอบที่ประสบความสำเร็จ Super Heavy Starship 2 ชั้นซึ่งเรียกรวมกันว่า Starship ถือเป็นจรวดที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลกโดยมีแรงขับในการยกตัวมากกว่าจรวด Saturn 5 ในตำนานของ NASA ถึง 2 เท่าและมีพลังเกือบ 2 เท่าของจรวดปล่อยไปดวงจันทร์ Space Launch System ใหม่ขององค์การ NASA ชั้นล่างของจรวด Super Heavy กว้าง 30 ฟุตบรรจุเชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวและก๊าซมีเทน 6.8 ล้านปอนด์มีความสูง 230 ฟุตขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แรปเตอร์ที่ออกแบบโดย SpaceX 33 เครื่องซึ่งให้แรงขับดันสูงสุด 16 ล้านปอนด์ส่วนชั้นบนของจรวด Starship มีความยาว 160 ฟุตและบรรจุเชื้อเพลิง 2.6 ล้านปอนด์เพื่อขับเคลื่อนแรปเตอร์อีก 6 เครื่อง ทั้งสองชั้นได้รับการออกแบบมาให้ใช้ซ้ำได้อย่างสมบูรณ์โดยที่ Super Heavy จะบินกลับฐานปล่อยยานเองในขณะที่ Starship เดินทางกลับจากวงโคจรของโลกดวงจันทร์หรือในที่สุดก็คือดาวอังคาร Starship ได้รับการออกแบบให้ลงจอดในแนวตั้งด้วยพลังจรวดของตัวเองที่จุดลงจอดบนโลกและที่อื่นๆอย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักของเที่ยวบินวันอาทิตย์คือการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจับบูสเตอร์ Super Heavy ที่กลับมาบนแท่นปล่อยจรวดซึ่งสามารถซ่อมแซมเติมเชื้อเพลิงและปล่อยยานอีกครั้งได้อย่างรวดเร็ว SpaceX ได้พัฒนาระบบลงจอดขั้นแรกให้สมบูรณ์แบบด้วยจรวด Falcon 9 จรวดรุ่นใหญ่โดยสามารถนำจรวดดังกล่าวกลับมาใช้ใหม่ได้สำเร็จถึง 352 ลำจนถึงปัจจุบันโดยลงจอดโดยใช้พลังงานจากแท่นลงจอดหรือยานโดรนนอกชายฝั่งขั้นแรกของจรวด Falcon 9 ที่มีขนาดเล็กกว่าจะลงจอดได้เองโดยกางขาลงจอด4ขาออกก่อนจะลงจอดเพียงไม่กี่วินาที การคว้ายาน Super Heavy สูง 230 ฟุตลงมาจากท้องฟ้าโดยใช้แขนกลในขณะที่จรวดกำลังลดระดับลงและลอยอยู่ข้างๆแท่นปล่อยดูเหมือนเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาดเมื่อมีการเสนอขึ้นครั้งแรกระหว่างการพัฒนายานเสริมในระยะเริ่มต้นของโครงการ บริษัท สเปซ เอ็กซ์ ระบุไว้บนเว็บไซต์ว่าวิศวกรของ SpaceX ใช้เวลาหลายปีในการเตรียมการและหลายเดือนในการทดสอบเพื่อพยายามจับบูสเตอร์ โดยช่างเทคนิคทุ่มเทเวลาหลายหมื่นชั่วโมงในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ ด้วยการสร้างเที่ยวบินแต่ละครั้งโดยอาศัยการเรียนรู้จากครั้งสุดท้ายการทดสอบการปรับปรุงในด้านฮาร์ดแวร์และการปฏิบัติการในทุกแง่มุมของ Starship เราอยู่บนขอบของการสาธิตเทคนิคพื้นฐานสำหรับการออกแบบ Starship ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างรวดเร็วและเต็มรูปแบบ บริษัทกล่าว SpaceX อยู่ภายใต้สัญญากับ NASA ในการจัดหา Starship ที่ได้รับการดัดแปลงสำหรับการขนส่งนักบินอวกาศไปยังจุดลงจอดใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์ในโครงการอาร์เทมิสขององค์การ เพื่อนำยานลงจอด Starship ไปยังดวงจันทร์ SpaceX จะต้องส่งยานเข้าสู่วงโคจรต่ำของโลกก่อนจากนั้นจึงปล่อยยานบรรทุกเชื้อเพลิง Super Heavy Starship หลายลำเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้กับยาน Starship ที่จะมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์สำหรับเดินทางไปยังวงโคจรของดวงจันทร์ นักบินอวกาศจะขึ้นไปบนจรวด Space Launch System ของ NASA และบินไปยังดวงจันทร์บนยานแคปซูลโอไรออนที่สร้างโดยล็อกฮีดมาตินลูกเรือจะย้ายไปที่ยาน Starship ที่รออยู่เพื่อลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ NASA หวังว่าจะส่งผู้หญิงคนแรกและผู้ชายคนต่อไปไปยังดวงจันทร์ภายในปี 2027-28 หลังจากที่ยาน Starship ลงจอดบนดวงจันทร์โดยไม่มีนักบิน การนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างรวดเร็วถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของโครงการนี้ เนื่องจากจะต้องใช้ยานอวกาศขนาดใหญ่จำนวนมากในการลงจอดบนดวงจันทร์เพียงครั้งเดียวแม้ว่าเที่ยวบินทดสอบในวันอาทิตย์จะดูเหมือนราบรื่นแต่จะต้องมีเที่ยวบินหลายเที่ยวเพื่อปรับปรุงระบบให้สมบูรณ์แบบและแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือที่จำเป็นในการบรรทุกนักบินอวกาศ อาจใช้เวลานานแค่ไหนยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามัสก์ได้โจมตีสำนักงานการบินแห่งชาติผ่านโซเชียลมีเดียโดยร้องเรียนว่าระบบราชการของหน่วยงานใช้เวลานานเกินไปในการตรวจสอบและอนุมัติใบอนุญาตปล่อยจรวดซึ่งในทางปฏิบัติก็ทำให้นวัตกรรมต่างๆถูกปิดกั้นและส่งผลให้การพัฒนาระบบจรวดใหม่ล่าช้าลง สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ FAA ไม่อนุญาตให้ทำการบินทดสอบในวันอาทิตย์จนกระทั่งวันก่อนหน้านั้นแต่ในครั้งนี้ใบอนุญาตครอบคลุมการบินทดสอบหลายเที่ยวโดยใช้แผนการบินที่คล้ายคลึงกัน